วิธีใช้ไหมขัดฟันที่ถูกต้องของคนไข้จัดฟันนะคะ ใครจัดฟันอยู่เซฟคลิปนี้เก็บไว้ดูได้เลย เดี๋ยวจะสอนช้าๆไปตามคลิปนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเอาไหมออกมายาวๆประมาณนี้นะคะ1ไหมบรรทัด จากนั้นเราจะสอดเข้าไปใต้ลวดระหว่างซี่ฟัน แล้วเราก็จะค่อยๆเอาไหมนะคะ ลงไปร่องฟันอย่างเบามือ จากนั้นจะโอบรูปตัว C ลงไปใต้เหงือกแบบนี้นะคะแล้วดึงขึ้น เสร็จแล้วเราจะลงไปช่องเดิม แต่ว่าจะโอบอีกซี่หนึ่งแทนเป็นรูปตัว C แล้วก็ดึงขึ้น แล้วพอทำร่องนี้เสร็จเราก็ต้องย้ายไปทำร่องถัดไปทุกๆร่องให้ครบนะคะ แต่นัดก็เจอคนไข้หลายคนเหมือนกันที่รู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสอดเข้าไปยาก มันบางๆ นิ่มๆ ใช่ไหมคะ ก็จะแนะนำว่าเราอาจจะใช้ตัวนี้ช่วยก็คือเป็นเหมือน floss threader เป็นตัวนำไหม หน้าตาแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ยี่ห้อนี้ก็จะเป็นเหมือนเข็มใช่ไหม พอสอดไหมเข้าไปใน floss threader ได้แล้วอะเราก็ค่อยเอาตัวเนี้ยเข้าไปบริเวณใต้ลวดก็จะง่ายขึ้นในการสอดเข้า อันนี้แล้วแต่นะ บางคนก็ไม่ถนัด ถ้าอันที่ง่ายที่สุดก็คือตัว Super Floss ซึ่ง Super Floss เนี่ยราคามันค่อนข้างสูงนะ ปลายข้างหนึ่งค่ะ จะเป็นคล้ายๆเอ็นเวลาเอาไปสอดใต้ลวด หรือว่าบางคนมีสะพานฟันอย่างเงี้ยก็จะสอดง่าย เพราะว่าเขาจะมีความแข็งหน่อย ส่วนตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะคล้ายๆฟองน้ำนุ่มๆเนาะ ถ้าเกิดบางคนแบบใช้ในการขัดถูบริเวณขอบๆของ bracket อันเนี้ยก็จะใช้งานได้ค่อนข้างดีเหมือนกัน หรือส่วนปลายอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นไหมแบบธรรมดา ครบจบในเส้นเดียวนะคะ ก็จะใช้ง่ายหน่อย ที่สำคัญนะคะ ก็คือต้องใช้ทุกซอกใช้ทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้ง